สวัสดีครับ พบกับร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชอีกแล้วนะครับผม ดีแม็กมาจัดล้อ RE 30นะครับ ขอบ 18 สเปคจะเป็นกว้าง 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะครับผม ส่วนยางก็ถ่างสุดตารางเลยครับ เป็นซูแม็ก 265 35 18 หลังจะเป็น 315 30 18 นะครับ
Wow.
มาดูขั้นตอนการใส่ยางกันบ้าง โอ้โห เปล่งได้ใจเลยครับ ยางไซส์นี้ โอ้โห สุดตารางเลยครับ ใหญ่สุดในรุ่น โอ้โห ดูสิ เต็มๆ ทางๆ เลย โอ้โห ของจริงเกาะถนนแน่นอน มาถึงขั้นตอนถ่วงล้อนะครับ ถ่วงไว้จะได้ขับขี่ปลอดภัยนิ่งๆ ไม่สั่นสะเทือนนะครับผม แล้วเราก็มาทำพื้นผิวพ่นสีดุมกันสนิมกัน โอ้โห ดูสนิมเขรอะเลยครับ โอ้โห ทองแดงเลยเห็นปะ พอพ่นเสร็จก็จะหล่อประมาณนี้ ดำๆ ใส่ล้อใหม่จะได้สวยๆ โหดๆ หน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นการยกล้อใส่รถครับผม โอ้โห สวยได้ใจ ยางเป่งเต็มเอียดเลยครับ เต็มหน้าล้อพอดี สวยมาก งาน SPP กับยางซูแม็ก โอ้โห หล่อจริงๆ เสร็จแล้วก็ย้ำปอนด์สักหน่อยนะครับ เพื่อความมั่นใจของทีมงาน Anajak Racingwheel โอ้โห เสร็จแล้วทรงก็จะหล่อประมาณนี้ สวยไหมครับ สวยจัดเลย เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็มาตั้งศูนย์กันครับผม ถ่ายดูตอนวิ่งกันหน่อยว่าจะสวยแค่ไหน โอ้โห สวยสวย ทรงก็ได้นะครับ กระบะคันนี้ มาที่ร้าน Anajak Racingwheel อยากได้ทรงไหนคุยกันได้ครับผม ถึงเวลาก็ตั้งศูนย์ส่งงานให้ลูกค้าครับ จะได้ขับขี่ตรงๆ ไม่เมื่อยแขนครับผม สุดท้ายนี้ก็เป็นการถ่ายรูปเพื่อไว้เป็นแกลเลอรี่ เป็นความประทับใจนะครับ ที่ได้มาแต่งรถของร้านอาณาจักรล้อซิ่งโคราช โอ้โห รูปก็จะสวยประมาณนี้ เพราะว่าตากล้องเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ 0885958220 ครับ สวัสดีครับ
Okay.